อาชิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้อง เอ็นวิกซ์ จะพามารู้จักกับ EnviX Asia บริษัท EnviX Asia บริการให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาสิ่งแวดล้อม แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น ดินและน้ำใต้ดิน โดยเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านการสำรวจการปนเปื้อนในดินและน้ำใต้ดิน แก้ไขปัญหาการปนเปื้อนเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย เราให้บริการลูกค้าแบบ One Stop Service เริ่มตั้งแต่บริการติดตั้งบ่อสังเกตการณ์เก็บตัวอย่างดินและน้ำใต้ดิน และทำรายงานส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกด้วย การปฏิบัติตามนโยบายสิ่งแวดล้อม สุขภาพ และความปลอดภัย บริษัท EnviX Asia ให้บริการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม โดยให้ความช่วยเหลือในการบ่งชี้รายการกฎหมายที่ต้องปฏิบัติในภาษาต่างๆ เกาะติดระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมจากทุกมุมโลก ที่นี่จะติดตาม สำรวจ นโยบายและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องจากทั่วทุกมุมโลก และรายงานการปรับปรุงข้อกำหนดดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของข้อกำหนด และข้อมูลข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการสารเคมีและวัตถุอันตราย สารเคมีและวัตถุอันตรายเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการผลิตของอุตสาหกรรมหลายประเภท ซึ่งกฎหมายที่ควบคุมสารเคมีมีการปรับปรุงอยู่ตลอด ดังนั้น บริษัท EnviX Asia ซึ่งเชี่ยวชาญในด้านการปฏิบัติตามกฎหมายสารเคมีและวัตถุอันตราย พร้อมให้บริการ ไม่ว่าบริษัทของเพื่อนๆ จะเป็นผู้ส่งออก นำเข้า หรือมีไว้ในครอบครองก็ตาม วิเคราะห์ข้อมูลและฟื้นฟูสภาพดินและน้ำใต้ดิน โดยใช้เทคโนโลยีการฟื้นฟูด้วยกระบวนการทางกายภาพ มีการขุดดินเพื่อเคลื่อนย้ายไปบำบัดนอกพื้นที่ และการบำบัดน้ำใต้ดิน โดยเทคโนโลยีการฟื้นฟูด้วยกระบวนการทางชีวภาพแบบติดตั้งในพื้นที่ สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการได้ตามการปนเปื้อนที่ตรวจพบ โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง การตรวจวัดความเข้มกลิ่น เราพร้อมบริการตรวจสอบความเข้มกลิ่น โดยผู้ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมควบคุมมลพิษ และกรมโรงงานอุตสาหกรรม โดยให้บริการครอบคลุมตั้งแต่การเก็บกลิ่นตัวอย่าง จนถึงขั้นตอนการทดสอบกลิ่น งานสำรวจตามการว่าจ้าง บริการสำรวจตามการว่าจ้าง เช่น งานสำรวจสาธารณูปโภคใต้ดินด้วยแรงดันน้ำ Water Jet หรือสำรวจด้วยเครื่อง จี พี อาร์ Ground Penetrating Radar ก่อนเริ่มทำการก่อสร้าง การแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ ปัญหาสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ ที่โรงงานพบเจอ ตัวอย่างเช่น การตรวจสอบการปนเปื้อนของคุณภาพอากาศ หรือการตรวจสอบมาตรการฟื้นฟูน้ำชักขยะจากบ่อขยะอันตราย หากเพื่อนๆ มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถาม สามารถติดต่อพวกเราได้ตามช่องทางนี้เลย สำหรับวันนี้น้อง เอ็นวิกซ์ ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ